Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็จะทำ random ให้เพื่อนๆกันในหัวข้อ สิ่งที่เขาคนนั้นอยากบอกให้คุณรับรู้มากที่สุดในตอนนี้คืออะไร เราลองมาดูกัน สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรับรู้มากที่สุดในตอนนี้คืออะไร ก็ขอดูพลังงาน ตัวคุณและตัวเขานิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าพลังงานเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ ไพ่5ถ้วย มีความผิดหวัง มีความเสียใจ 3ดาบนี่ไง นะคะ ไพ่10ถ้วย 6ถ้วย มีทั้งคนเก่า มีทั้งคนที่เป็นครอบครัวกันอยู่ และมีคนที่ทำงานร่วมกันอยู่ในองค์กรเดียวกัน หรือเคยกินเคยเที่ยวเคยอะไรด้วยกัน แต่คุณและเขามีเหตุการณ์ทำอะไรผิดต่อกันบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเขาทำคุณหรือคุณทำเขาก็ตาม นะคะ Wheel of Fortune มา Hierophant มา 8 ไม้เท้ามา เหมือนกับบางคนตอนนี้เวลาเนี้ย บางคนบล็อกกันอยู่ก็มีนะคะ 8 ไม้เท้า แล้วก็ อาจจะอยากติดต่อกันหรือรอการติดต่อซึ่งกันและกันนะคะ บางคนคนคนนี้ทำผิดกับคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีการทะเลาะกันด้วย มีการจบกันด้วยนะคะ ไพ่ Tower แล้วก็ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Knight ถือดาบ บางคนมีปัญหากัน นะคะ ส่วนใหญ่อะมีปัญหากัน แต่ส่วนน้อยที่แบบว่าอาจจะโอเคยังดีกันอยู่ แต่ว่าคบกันในลักษณะของการเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน หรือบางคนอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ใครคนใดคนหนึ่งเป็นความรักที่ถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง มีครอบครัวแล้วหรือเป็นรักสามเศร้าก็ได้ อยู่ในสถานคุณกับเขาก็เลยคบกันในสถานะการเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน แต่ว่าเรารู้สึกชอบกันรักกัน ก็ได้แต่รอโชคชะตาว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะลงเอยแบบไหนเท่านั้นเอง แต่บางคนนะคะมีการหย่าร้างบางคนมาถามถึงคนเก่าก็มีนะคะ บางคนเป็นเพื่อนกันอยู่ อยู่ที่ทำงานเดียวกัน กินดื่มด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกัน สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ด้วยกัน ทำกิจกรรมร่วมกันอะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือพลังงานส่วนใหญ่นะ พลังงานส่วนใหญ่ นะคะ ที่เข้ามาดู แต่ถามว่าพลังงานอื่นดูได้ไหม ดูได้ ดูเหมือนกับว่าตอนนี้เหมือน คุณอยากจะเทความสัมพันธ์นี้ทิ้ง หรือบางคนถูกทิ้งถูกเทไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะ ความสัมพันธ์นี้คบกันอยู่ดีๆ รักกันอยู่ดีๆ อยู่ดีๆ คนคนนี้เทคุณหายไปจากชีวิตคุณ จากที่พูดจากที่คุย บางคนรอการกลับมา บางคนรอการขอโทษ บางคนรอการติดต่ออยู่ ก็มี นะคะ นี่คือพลังงานทั่วไปส่วนใหญ่นะ ทีนี้มาดูกันต่อว่า เขา อยากบอกอะไรกับคุณมากถึงมากที่สุด ในตอนนี้ที่เขาอยากให้คุณรู้ เขาอยากให้คุณรู้เรื่องอะไรมากที่สุดคะ 5เหรียญนะ ไพ่ เด็กถือเหรียญ ไพ่1ถ้วย 8ถ้วย Chariot นะคะ 3ถ้วย เด็กถือถ้วยTower มาเหมือนเดิม แต่ Tower มาขยายกับไพ่1ถ้วยนั่นหมายความว่าเหมือนเขาอยากเริ่มต้นใหม่ นะคะ ไพ่ Knight ถือไม้เท้า ไพ่ The Sun นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Queen ถือเหรียญ เขาอยากให้คุณรู้มากที่สุดคือ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ อะไรที่มันพังไปแล้ว อะไรที่มันแย่ไปแล้ว อะไรที่เขาเคยทำผิดพลาดกับคุณไป ไม่ว่าจะเป็นการบางคนนะ ขี้เหล้าเมายา ขอโทษนะคะที่ใช้คำนี้ บางคนเป็นคนชอบดื่ม ชอบกิน ชอบเที่ยว เอาแต่ติดเพื่อนฝูง เอาแต่เที่ยว หลงไปในอโคจร หลงไปในอบายมุขนะคะ ดื่มกินจนลืมลูกลืมเมีย บางคนก็อาจจะแบบว่าจนเห็นเพื่อนสำคัญกว่าตัวเอง สำคัญกว่าคนรัก บางคนก็มัวแต่แบบ ไปใช้ชีวิตแบบเสเพลนะ มันมีไพ่ขึ้นมาต้องขออนุญาตนะ ไพ่การดื่มการกิน นะคะ บางคนก็ทะเลาะกันด้วยเหตุผลอันใดอย่างอื่น เรื่องปัจจัยตัวแปรนะคะ บางคนเป็นลักษณะของการหันหลังให้กันนะคะ การสูญเสีย การงอนกัน การไม่คุยกัน แต่คุณเห็น8ถ้วยนี้ไหมคะ ไพ่8ถ้วยเนี่ยมันมีล้มไปถ้วยเดียวเอง นอกจากนั้นมันยังตั้งอยู่ถึงมันจะคว่ำก็ตาม มันยังมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ไม่ว่าคุณกับเขาอาจจะเคยแบบ มีปัญหาอะไรกันมาก็ตาม สิ่งที่เขาอยากจะให้คุณรู้มากที่สุด เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะว่า ขอให้คุณเดินไปกับเขานะ ถึงแม้ว่าในระหว่างทางอ่ะ มันอาจจะเจอขวากหนาม เจอคนไม่เห็นด้วย หรือเจออุปสรรคจากนิสัยเขาเองก็ตาม หรือจากคนรอบข้าง หรือจากคำติฉินนินทาคำต่อว่าจากใครก็ตามที่เป็นคนที่ไม่หวังดีกับคุณ หรือหวังดีกับความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเพื่อนฝูง หรือเจอปัญหาอย่างอื่นก็ตามแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีลูกแล้ว การมีลูกติด การเงินการทอง สถานะความเป็นอยู่ใดๆก็ตามความแตกต่างความห่างไกลได้หมด เขาอยากจะบอกคุณเหลือเกินว่า ที่รักคือยังไงเขาก็ยังรักคุณมาก เขายังคงมีความสุขทุกครั้งที่มีคุณยังคงต้องการคุณอยู่ในชีวิต เขายังคงอยากที่จะพยายามที่จะสานสัมพันธ์ อยากที่พยายามทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้นกว่าเดิมนะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะ ทำไม่ดีกับคุณไปบ้าง นะคะทำร้ายจิตใจคุณทะเลาะกับคุณนะคะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพังลงทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแย่ลง แต่คุณรู้ไหมว่าคุณยังคงมีคุณค่ากับเขาเสมอ คุณยังคงมีค่าเสมอ ในความรู้สึกเขา เขายังคงรักและเขายังคงคิดถึงคุณ และเขายังคงอยากที่จะเดินหน้าไปต่อกับคุณ เขายังอยากจะพยายามไปถึงพาคุณไปถึงฝั่งฝันแห่งความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้ให้ได้ เขาอยากมีลูกกับคุณนะ เขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาคาดหวังเขาอยากจะมีลูกกับคุณสัก2คน ผู้หญิงคนผู้ชายคนหรือมีลูกแฝดกับคุณ นะคะ แต่ถ้าคุณมีลูกด้วยกัน เขาอยากจะบอกว่าเขาเป็นห่วงลูกมาก เขาคิดถึงคุณกับลูกมาก เขาอยากจะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณใหม่ กลับมาเดินร่วมทางกับคุณใหม่ เขากำลังที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นเขาในเวอร์ชันใหม่ จากที่ผ่านมาเขาอาจจะให้ความสัมพันธ์กับสิ่งอื่นมากกว่าคุณ แต่ตอนนี้นะคะ เขารู้แล้วว่าเขารักคุณมาก รักมากจนเขาไม่ยอมที่จะเสียคุณไปอะ รักมากจนเขาไม่สามารถที่จะยอมที่จะ ทิ้งความสัมพันธ์นี้ไปได้อะนะคะ เขาอยากที่จะมาขอเริ่มต้นกับคุณ อยากที่จะกลับมาเป็นคนรักที่ดีของคุณ เขาอยากที่จะให้คุณอดทนเดินหน้าต่อไปกับเขา ขอให้เชื่อมั่น ขอให้ศรัทธาในความรักครั้งนี้อีกครั้งได้ไหม เขาอยากทำให้คุณศรัทธาในความรักครั้งนี้นะคะ ที่เขามีให้คุณอีกครั้งหนึ่ง และเขาอยากจะบอกว่าคุณคือคนที่มีค่าสำหรับเขามาก ที่เขาพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองในทุกๆวันนี้ ที่เขากำลังทำอยู่คุณอาจจะยังมองไม่เห็นนะ แต่เขาทำเพื่อคุณเพราะอะไร เพราะคุณคือแสงสว่างในชีวิต คุณคือคนที่มีค่าในชีวิตเขา คุณคือความรักของเขา คุณคือความสุขของเขา คุณคือคนที่เขากำลังจะพยายามทำเพื่อคุณทุกอย่าง คุณเปรียบเสมือนกับดอกบัว ดอกบัวคืออะไรคะ เป็นสิ่งที่เหมือนกับ เขาแบบให้ค่าให้คุณค่า จะบอกว่าเป็นที่เคารพบูชามันก็ดูเหมือนกับ ไอ้นี่เกินไปนะ แต่เขาอยากจะบอกว่า คุณคือถ้าเปรียบดังดอกไม้ก็เหมือนกับดอกไม้คือดอกบัวที่มีคุณค่ามากๆ เป็นสิ่งที่เขาให้เกียรติและให้ความ ศรัทธา นะคะ ในตัวคุณศรัทธาในความรัก แล้วเขาก็เชื่อมั่นว่าตัวคุณก็ยังคงรักเขาเหมือนเดิม เขายังเชื่อมั่นว่าคุณยังคงอยากจะต้องการที่จะเดินหน้าต่อกับเขานะคะ ในเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีกว่าเดิมอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เขาพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณอยู่นะ เขากำลังจะเป็นคนใหม่ที่ดีไม่กินเหล้าไม่สำมะเลเทเมาไม่ติดเพื่อนติดฝูงนะคะ ถึงเวลาอยากจะกลับบ้านถึงเวลาอยากจะมาดูแลคุณดูแลแฟนดูแลลูกนะคะ ถึงเวลาอยากที่จะเก็บเงินเก็บทองหาเงินหาทองสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณ ที่ผ่านมาเขาขอโทษนะคะ ที่เขาพลั้งเผลอไปอาจจะเดินทางผิดหลงผิดไป นะคะ แต่ตอนนี้ อะไรก็ตามที่เขาเคยเมามายนะคะ เคยหลงผิดไปอ่ะ เขากำลังจะทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนขึ้น ทำให้ทุกอย่างมันได้รับการแก้ไขไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น เขาขอให้คุณให้โอกาสกับเขาอีกครั้งได้ไหม ขอให้คุณกลับมารัก กลับมารับถ้วยเนี้ย นะคะ มันยังมีโอกาสที่มันจะกลับมาดีดังเดิมได้ไหม ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขาอีกครั้งได้ไหม ว่าเขาจะสามารถกลับมาเป็นคนรักที่ดีของคุณได้ หรือเขาสามารถที่จะเป็นแฟนที่ดีของคุณ ขอให้คุณศรัทธาในความรักครั้งนี้ได้ไหม อะไรประมาณนี้ เหมือนเขาอยากจะทำให้คุณศรัทธา อยากทำให้คุณเชื่อมั่นมากขึ้นน่ะ นะคะ ทีนี้ก็ขอเปิดขยายต่อนะคะว่า แล้วความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าคุณให้โอกาสกับเขา ถ้าคุณโอเคล่ะ คุณบางคนอาจจะคบกันอยู่อะ แต่มันเจอปัญหากันมานานับประการจนคุณรู้สึกว่าเขาไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อคุณเลยอะ มาดูกันว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆหรือไม่ แล้วเขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีอย่างที่เขาคิดหรือไม่ มาดูกันนะคะ ไพ่สี่ถ้วย เดี๋ยวเขาจะได้คิดมากขึ้นเนี่ย บางคนนะ บางคนกลับไปตื่นรู้อยู่กับตัวเอง กลับไปเหมือนกับคนที่มีสติมากขึ้น ตอนนี้เขาได้สติมากขึ้นนะ บางคนนี่หันหน้าเข้าไปปฏิบัติธรรมเลยนะคะ ก็มี หรือตัวคุณก็ได้นะที่เหมือนกับ พยายามอยู่ในที่ของตัวเอง ปล่อยวางใจอยู่แบบสงบสติอารมณ์นะคะ แล้วก็ใจเย็น เนี่ยมีไพ่ High Priestess บางคนน่ะ เหมือนกับกลับไปค้นพบ กลับไปค้นหาใจตัวเอง นะคะ ว่ายังรักอยู่ไหม ยังคงต้องการกันอยู่ไหม 2ถ้วย แล้วก็ Magician นี่ไพ่1ไม้เท้ามาแล้วค่ะ นะคะ เหมือนเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณเนี่ย Strength เหมือนเขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณ นะคะ ไพ่7ไม้เท้าเนี่ย ไพ่ของความพยายาม ไพ่2เหรียญ ตอนนี้เหมือนเขาได้คิด ได้ทบทวน ได้ค้นใจตัวเอง 6ถ้วยเนี่ย คือไพ่ของการ ยังคงมีภาพความทรงจำดีๆกับคุณอยู่ ยังคงอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ Emperor เขายังคงมั่นคงต่อคุณถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเขาจะหลงไหลไปกับอบายมุขอะไรก็ตามนะคะ พลั้งเผลอเดินทางผิดนะคะ ที่แบบ เดินทางเป๋อะพูดง่ายๆนะคะ เดินไม่ตรงอะ จะบอกว่าคนคนนี้ เขาจะทำมันให้ได้นะ เขาจะเป็นคนรักที่เด็ดขาด เปลี่ยนแปลง transform แก้ไข เพราะอะไร เพราะไพ่ที่ขึ้นมามันเป็นไพ่ของหนึ่งดาบ เหมือนตอนเนี้ยใจเขาอ่ะมันตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดร้อนระอุไปหมดแล้วว่าเขาจะต้องเริ่มต้นใหม่ ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนใหม่ให้ได้ ต้องเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้กลับมารักกันดังเดิม กลับมาเป็นความรักที่ดีดังเดิมให้ได้ บางคนเนี่ยยังคบกันอยู่ยังรักกันอยู่ แต่ความรักมันดูแบบกระท่อนกระแท่นมีปัญหาเหลือเกิน นะคะ แต่ท้ายที่สุดคนคนนี้เขาจะทำให้มันดีขึ้นได้นะ เพราะจากหน้าไพ่เขาจะไปค้นใจตัวเอง เขาจะมีวิธีการที่จะทำให้ใจตัวเองได้ตื่นรู้ได้รู้คิด ได้ตกผลึกทางความคิดมากขึ้นว่าเขาควรที่จะกลับมาดูแลคุณ ดูแลลูก ดูแลครอบครัว หรือดูแลความรักครั้งนี้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ ให้มันสามารถเป็นไปในรูปแบบทิศทางที่ดีขึ้นจากเดิมอะจากที่เดิมอะก๊อฟดูแล้วเหมือนเขาไม่ได้สนใจอะไรคุณมากเลย เหมือนความสัมพันธ์คุณมันล่อแร่ล่อแร่นะคะ จะจบแหล่ไม่จบแหล่นะคะ ความสัมพันธ์เหมือนกับแขวนอยู่บนเส้นด้ายรอวันที่จะขาดอยู่ทุกเมื่อ แต่คนคนนี้ท้ายที่สุดเขาจะไม่ไปไหนค่ะ เขาจะยังอยู่ในชีวิตคุณ และเขาจะก่อร่างสร้างตัวทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น เขาอยากที่จะกลับมามีความสุขกับคุณอยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่าเห็นไหมคะไพ่6ถ้วย นะคะ เขาจะอยู่กับคุณให้ความสุขกับคุณนะคะ ช่วยกันดูแลกันและกันนะคะ ไปจนแก่จนเฒ่า จนตราบลมหายใจสุดท้ายอะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้เขากำลังสงบสติอารมณ์กำลังที่จะอยู่กับตัวเองกำลังที่จะใช้ความคิดกำลังที่จะมีสติ กับทุกย่างก้าวในการดำเนินชีวิตของเขา เพราะเขารู้สึกว่าที่ผ่านมาเขาผิดพลาดไปเยอะแล้ว เขาเดินทางผิดไปเยอะแล้ว จนเกินกว่าที่คุณจะให้อภัยด้วยซ้ำ บางคนนี่คุณให้อภัยซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาก็กลับไปเป็นคนเดิมนะคะ แต่จากที่ดูพลังงานไพ่เขาจะพยายามทำเพื่อคุณนะ แล้วเขาอยากจะบอกให้คุณรู้เลยนะคะ มากที่สุดเลยคือ คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นกำลังใจของเขานะ คุณเป็นแรงผลักดัน คุณเป็นแรงขับเคลื่อนของเขาที่อยากจะให้เขาเป็นคนดี ที่อยากจะให้เขากลับเนื้อกลับตัวกลับใจนะคะ ให้เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม นะ แล้วภาพความทรงจำระหว่างคุณกับเขามันยังคงงดงามเสมอ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่เคยเสื่อมคลาย สิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้เขา สิ่งดีๆช่วงเวลาดีๆที่เราเคยมอบให้กัน เคยทำร่วมกันน่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม มันยังคงสวยงามเสมอ นะคะ ยังคงงดงามอยู่ในใจเขาตลอดเวลา นะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมากที่สุด เขายังรักคุณมาก ถึงแม้ว่าเขาอาจจะหลงไหลพลั้งเผลออะไรไปก็ตาม แต่เขาก็ยังรักคุณสองถ้วย บางคนอาจจะชอบดื่ม ชอบเที่ยว ชอบกินอะไรประมาณนี้ แต่ไม่ว่าจะยังไงเขาก็ ยังคงมีคุณเป็นหนึ่งเดียวในใจ นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ มาดู Oracle กัน เขายังมั่นคงกับคุณน่ะ เขาจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มั่นคงมากขึ้น เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วคนคนนี้เหมือนกับตอนนี้เขาเริ่มกลัวแล้วนะคะ คุณดูไพ่ Emperor ใบนี้นะ ไพ่ Emperor ใบนี้ก็เป็นคล้ายๆไพ่แบบเหมือน เป็น Devil ก็ได้ หรือมันเป็นไฟร้อนระอุ ก็เปรียบเสมือนกับว่าเขาอาจจะตื่นรู้กลัวในเรื่องของเวรกรรม กลัวในเรื่องของวิบากกรรมบ้างแล้วก็ได้ เลยอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่ดีกว่าเดิม เป็นคนที่มั่นคงมากกว่าเดิมก็ได้เช่นกัน นะคะ Very soon นะ <coughs> Pay attention to the red flag นะคะ ไพ่ engagement และไพ่ past life เนี่ยเขาจะกลับมา พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณน่ะ นะคะ ในไม่ช้านี้แหละ เขาจะทำให้มันดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆ นะคะ เขาจะทำให้ทุกอย่าง มันเป็นความรักที่พัฒนาได้ อะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่ reconsider นะคะ แล้วก็ไพ่ within the next few months ไพ่ opportunity และไพ่ take action เนี่ย เดี๋ยวเขาจะ take action แน่นอน ภายในอีกไม่กี่เดือนนั่นแหละ ก็ภายระยะเวลา 1-3 เดือน อย่างต่ำนะคะ ที่เขาคนนี้จะสามารถทำให้ความสัมพันธ์คุณเป็นรูปแบบลักษณะความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นความรักที่ดีดังเดิมหรือดีมากขึ้นกว่าเดิม แต่แน่นอนมันจะมีการพัฒนาการ up level การ up สถานะ การอัปเกรดความสัมพันธ์ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง นะคะ แล้วที่สำคัญเลยอีกอย่างหนึ่ง ส่วนใหญ่ในเนี้ยมีพลังงานเป็น past life กันด้วย ส่วนใหญ่นะ อาจจะมีบางคนไม่ใช่ แต่บางคนใช่ แต่ทุกการพบเจอ ทุกการเจอกันบนโลกใบนี้มันไม่มีคำว่าบังเอิญแน่นอนอยู่แล้วค่ะ นะคะ แต่อยู่ที่ว่าบางคนมาเจอกันเพื่ออะไร นะคะ มีภารกิจอะไรร่วมกันเท่านั้นเอง ทุกอย่างถูกจัดสรรไว้หมดแล้วนะ มาดูข้อความกันค่ะ ในมือกอล์ฟ200 ข้อความ เขาอยากบอกอะไรกับคุณมากถึงมากที่สุดบ้าง ฉันไม่อยากรีบร้อนในความสัมพันธ์ก็ต้องให้เวลาเขานิดนึงนะคะ ฉันรัก และซื่อสัตย์กับคุณเสมอ คุณคือโลกทั้งใบ บางคนเขาอาจจะดูเหมือนสำมะเลเทเมา แต่เขาอาจจะไม่ได้แบบไปยุ่งเรื่องอะไรที่แบบเป็นที่จะทำให้ความรักครอบครัวคุณพังก็ได้นะ ก็ต้องมองโลกในแง่ดีนะคะ จับมือไปด้วยกันนะ ได้แค่แอบรักแอบมองนะคะ ฉันอยากกอดคุณ อยากกอดด้วยนะ อุปสรรคขวากหนามไม่สามารถกั้นความรักเราได้ คุณทำให้ฉันมีความสุข ฉันหลงรักคุณตั้งแต่แรกพบ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ระหว่างคุณและฉัน เห็นไหม จริงๆนะ คุณดีเกินไปนะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันไม่มีคำว่าบังเอิญบนโลกใบนี้ ฉันรักคุณแต่คุณไม่เคยรักฉันนะคะ ฉันมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำ ฉันเองก็ผิดนะคะ ฉันหรือเธอที่เปลี่ยนไปและประโยคสุดท้าย อยากให้มีปาฏิหาริย์ เขาอยากให้มีปาฏิหาริย์ในความรักความสัมพันธ์ของคุณ นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรกันมา แต่ขอให้คุณรู้ไว้นะว่า ความสัมพันธ์เนี้ย มันจะมีโอกาสที่จะพัฒนาได้หรือกลับมาดีดังเดิมได้ในอนาคตไม่ช้าก็เร็ว นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ ที่อาจจะ มีปัญหาอยู่หรือว่ากำลังทุกข์กับเรื่องของความรักนะคะ ก็ขอให้คุณผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านี้ไปได้โดยเร็วแล้วกันนะ โชคดีมีความสุขฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะคะ ส่วนท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับก๊อฟแอดไลน์ไปได้นะคะ lida_tarot นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะ สวัสดีค่ะ